สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ มาเก็บเห็ดเช่นเคยค่ะ ข้างทางนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ดำมาหน่อยหนึ่งนะ คลิปนี้อาจจะแบ่งเป็นออกมาหลายหลายรอบนะ เพราะว่าแต่ละรอบที่ออกมาก็จะมีเวลาจำกัด อย่างรอบนี้ออกมาเนี่ยมีเวลาเก็บไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะต้องกลับบ้านไปทำงานแป๊บนึง แล้วหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจงานทางโทรศัพท์แล้วเราค่อยออกมาอีกทีหนึ่งเนาะ ก็อาจจะแบ่งเป็นสองหรือสามครั้งนะคะที่ออกมา รวมกันเป็นหนึ่งคลิปนั่นเองนะ เนื่องจากว่าแต่ละครั้งมีเวลาน้อยเราก็เก็บอยู่ ใกล้ๆบ้านนะ ป่าใกล้บ้าน ติดข้างทาง ตรงนี้ก่อน เห็ดเริ่มแห้งนะ เห็นไหม ไม่โดนฝน สีก็จะเริ่มจืดนะ สีเริ่มจืด เริ่มจาง อันที่ยังไม่แห้งก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้นะ อันนี้นะ กำลังสดเลย อันนี้น่าจะเป็นเหลืองรุ่นสองนะ เพราะว่าเขายังสวยอยู่ เขายังสวยอยู่ ตันค่ะตัน วันนี้มีแดดค่ะ อุณหภูมิประมาณบวกห้าองศานะ เมื่อคืนก็ อุณหภูมิแตะศูนย์ ตื่นมาได้ขูดกระจกรถนะ ไปเข้ากะดึก วันนี้ออกกะสิบโมง สิบโมงเช้านะ เมื่อคืนไปเข้าสามทุ่ม วันนี้ออกสิบโมงเช้า กลับถึงบ้านสิบโมงครึ่ง โดยประมาณ กินข้าวเสร็จก็ออกมาเก็บเห็ดตอนนี้นะ แป๊บนึง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปทำงานรับโทรศัพท์นะคะ งานทางโทรศัพท์ พอ เสร็จจากงานโทรศัพท์เดี๋ยวเราก็จะออกมาอีกรอบนึงนะคะ ช่วงเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มเดียว ใกล้ๆกันนะ ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ โห ดอกใหญ่มากเลย ตรงนั้นก็มี โอ้โห ในนู้นก็มี เบลเลอร์เลย เบลเลอร์เลยตรงนั้น ตรงนี้ก็มี วายแล้วก็มีนะ มันเริ่มวายนะ เห็นไหม อืม รุ่นนี้เก็บตากค่ะ เดี๋ยวเก็บกลุ่มนี้เสร็จ กลับนะ เพราะว่าหมดเวลาละสำหรับการเดินรอบแรก แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกเนาะ ช่วงเย็นกลับมาใหม่ เป็นคลิปเดียวกันนะ แต่จะออกมาสองรอบ ถอนถอนออกมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาคัดอีกทีนึง ว่าดอกไหนยังดีอยู่ ดอกไหนไม่ได้ละก็ไม่เอา มันเกิดในพงหญ้าบลูเบอร์รี่ มองไม่เห็นไง ตอนนี้เริ่มมองเห็นเพราะว่าบลูเบอร์รี่มันวาย ก็เริ่มมองเห็นเห็ด ก่อนหน้านี้ก็ คงจะมองไม่เห็นหรอก ตาดีแค่ไหนก็มองไม่เห็นหรอก ถ้าไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีเห็ด อยู่ในหลุมในรู นี่ ไม่ต้องกลัวงูนะคะ หน้านี้ไม่มีงูละ อากาศหนาว หนาวเย็นเกินกว่าจะเจองูแล้วค่ะ งูไม่ชอบอากาศหนาวค่ะ งูที่ไทยไม่รู้นะ แต่ประเทศสวีเดนถ้าหนาวปุ๊บก็จะไม่มีงูละ ยิ่งเปียกแฉะยิ่งไม่มีงูค่ะ แต่ถ้าอากาศ แห้งๆอ่ะ มีแดด ฝนไม่ตกอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสเจองู งูจะออกมาอาบแดด ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ผลิเนี่ย มักจะเจองูค่ะ มีโอกาสเจองูก็ช่วงฤดูใบไม้ผลินี่แหละ ใหญ่มากเลย เห็ดเหลืองดอกนี้ใหญ่ใหญ่ ขาไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่หมวก ใหญ่ใหญ่ค่ะเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาเอาในนี้ ขายาวยาว เห็ดสดด้วย นี่ค่ะ เห็ดยังสดอยู่ สามดอกนี้น่าจะเป็นเห็ดรุ่นสองหรือไม่ก็รุ่นสาม เพราะว่ามันเล็ก มันเล็กค่ะ ไซส์เล็ก แล้วก็เห็ดสดด้วย อันนี้ก็สดเนี่ย หืม งามอ่ะ อันนี้ได้แต่ขา อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก็บในท่าที่ไม่ถนัดเลย เก็บในท่าที่ไม่ค่อยจะถนัดเลย โอ้งามมากเลย เหลืองกลุ่มนี้ อยู่ใต้ต้นไม้ บริเวณเล็กๆเต็มไปด้วยเห็ด คือถ้ามองเผินๆก็ไม่เห็นนะ มองเผินๆก็มองไม่เห็นนะ มันมีใบไม้ใบ ใบไม้ใบหญ้าขวางอยู่เต็มเลย ตอนแรกเจอแค่ดอกเดียว พอพอหยุดแล้วก็มอง กวาดสายตามองก็มองเห็นเห็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหม ยิ่งแหวกก็ยิ่งเจอประมาณนั้น ประมาณว่ายิ่งแหวกยิ่งเจอ โอ้โหนี่นี่นี่อยู่ในรู อยู่ในรูค่ะ มีอีกค่ะอยู่ในรู นี่ค่ะ มีอีกค่ะมีอีก แต่ดอกนี้เปื่อยหรือยังไม่รู้ ได้อยู่ได้อยู่สามดอกอยู่ในหลุม อยู่ในหลุมเดียวกัน ทีนี้ก็เหลือตรงนั้น เดี๋ยวเราจะขยับนิดนึง ขยับนิดนึง ขยับมาตรงนี้ เอาตรงโอ้ย โอ้ยติดกิ่งไม้ เอ้ย เข้าถึงลำบากค่ะติดกิ่งไม้ เอานิ้ว เอานิ้วไปเขี่ย เอานิ้วไปเขี่ยตรงโคนมันเขี่ยให้โคนมันหลุด นี่ค่ะ โห งามมากเลย นี่ นี่ค่ะ โหบริเวณเล็กๆดูนี่ เหลืองดอกใหญ่แล้วก็หลายดอกอะ่ะ ยังมีอีกเนี่ยตรงนี้ก้อนหนึ่งเนี่ย ก้อนนี้หลายดอกเลยเนี่ย ค่อยเอาหญ้ามอสออก เดี๋ยวจะให้ดูโคนของมัน นี่ค่ะเห็นไหม โคนของมันนี่ เต็มเลยนี่ นี่ค่ะเต็มเลย คือถ้ามองเห็นขาเห็นโคนก็จะเก็บง่าย นี่ นี่ หมดแล้วมั้งทีนี้ ทีนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ เป็นพื้นที่เล็กๆนะที่เต็มไปด้วยเห็ด พื้นที่เล็กๆเต็มไปด้วยเห็ด สองกองนี้ ยังไม่หมดนะ ตรงใกล้ตะกร้าเลยเนี่ย ตรงจุดที่ตะกร้าอยู่เลยเนี่ย ก็จะมีเนี่ย นี่ เดี๋ยว สำรวจนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยตัดขา สำรวจนิดนึงจะได้ไม่พลาด เผื่อมันมีหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวมาต่อกันอีกทีช่วงบ่ายนะคะ เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ออกไปไม่ทันค่ะ เมื่อคืน เอ้ย เมื่อวานตอนเย็น มืดซะก่อน กลับมาก็ ทำกับข้าว คือทำงานเสร็จแล้วก็ทำกับข้าว ทำกับข้าวเสร็จก็มืดพอดี ก็เลยอดออกเลยนะคะ ก็กลายเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ถุงนี้พร้อมขายนะ เลือกแต่ดอกสมบูรณ์มาเต็มดอกนะ ตัดแล้ว แล้วก็ส่วนถุงนี้ก็จะเอามาตากนะคะ หรือไม่ก็เก็บไว้ก่อน เผื่อมีเมนูหรือว่าจะเอาไปฝากใครกันแล้วแต่นะ ก็เอาจากถุงนี้นะคะ คือจริงๆเขาก็สวยนะ จะขายก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าขายให้กับ คนที่ซื้อไปกินโดยตรงก็ขายได้ แต่ถ้าขายให้กับพ่อค้าคนกลางเขาก็จะอยากได้ดอกที่มันสวยจริงๆ แถมค่ะ มาชมเห็ดเหลืองที่ตากแห้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะฉีกเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ตากนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการผึ่งก่อนนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอนะคะ ผึ่งเสร็จแล้วก็เอามาอบต่อในเครื่องอบเห็ดเครื่องนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ ถุงนี้เขียนว่าทรัต อันนี้เห็ด เห็ดดำนะ เห็ดดำ อันนี้ก็เห็ดเหลืองนะ คันตาเรส เห็ดเหลือง อันนี้เขียนว่าผึ้ง เห็ดผึ้ง แล้วก็เริดกูล ก็คือเห็ดขาส้ม ถุงนี้ล่ะ ถุงนี้ก็เห็ดขาส้มนะคะ ตอนนี้ก็เห็ดขาส้มสองถุง เห็ดดำนิดนึง เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองสองถุงแล้วนะ เห็ดผึ้งก็หนึ่งถุงค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ของฤดูกาลนี้ค่ะ ส่วนอันนี้แตรดำจากคลิปล่าสุดนะคะ ตากแห้งแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งกระปุกพอดี กระปุกกาแฟค่ะ เอามาใส่แตรดำ